ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวล้ม ไปเดี๋ยวเราไปให้นมควายกันนะ นี่ควายรออยู่แล้ว ให้น้องให้ลูกดีกว่าให้ลูกๆเปล่า นี่ให้ทางนี้ให้ทางนี้ อือหือ อะไรเหม็นเนาะ อ่ะ นี่อ่ะให้เขาให้เขา เอ้ยให้เลย ให้เขาดูเลย หนูหงายขึ้นนี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่ทางนี้เออ หนูเธอเองเธอเอง
เอ๋ยเอ๋ยมานี่เอ๋ยนี่ชีต้ามาตัวนี้ค่ะตัวนี้ อ่ะเอ๋ยให้เลยลูกนมมันไม่ไหลเห็นไหม
หนูถือ หนูถือเลย เอ้ย เสนอดิ ดูดิจะหมดแล้ว เดี๋ยวแม่สอนเดี๋ยวแม่สอน
พอแล้วพอแล้ว
เออหมดแล้วไปพอ ระวัง
แม่ไม่ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวแม่สอน
อ่ะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วดูเห็นไหมดูทอนเห็นไหม
ดูนะ ไม่เอาพอแล้ว นี่ สรุปแม่ให้
ลูกไม่ชอบ
ลูกไม่เอา
ลูกมันลูกดึงไม่ไหว
แต่เขาถึงแรงนะ
ป้าดูฟันดิ หมดแล้ว เบเบแล้ว
ยังไม่หมดแล้วเหรอ
เบเบแล้วชิต้ามาจับแล้ว